สนามลงสนามแล้ว
เอาเอาเอาเรื่องไหนเรื่องไหนอ่ะเอาวิ่งตามเร็วๆวิ่งตาม
ต่ำสองเอาก้นคนก็ได้
สื่อกระต่ายมาให้ร้านเล่นเนาะได้สิบนาทีทานออกเบิด
เนียนกระต่ายเนียนได้ก่อน
กระต่ายมันเดินยังไงลูก กระต่ายเดินยังไงตาจ๋า
มันเปลี่ยนเสียงแต่เปลี่ยนเสียง
เอาเพิ่มรถเหมือนเดิม
ไหนป๊าป๊าอยู่ไหน
ไหนฟ้าอยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ไหน
กินแล้ว
กูจะเอาของพี่
สุดกะตาฮักตาฮัก ข้างหลังเซ็กซี่นะคะ
มันได้เรียนเนาะเรียนเฮาบ่ได้เรียนมันบ่มีหม้องเรียน
นี่
แล้วมันกับคุณจากเด้ว่ามันมันแบบคันตกแรงมามันสิอยากออกไปข้างนอก คือ
อ๋อสี่ออกมาประตู
อ้ำเขาจะอยู่บริเวณประตูแล้วเขาคือเขารู้ว่า คือ
เวลาไหนมาอ๋อคนข้างด้านนะแหม่
อ่าใช่
เอาอยู่กรุงเทพกับเบิ่งเครื่องบินไปข้างนอกไปเบิ่งเครื่องบิน ขนาดไปอยู่แค่ห้ามื้อ
หนูไม่ทำตามเหรอลูก
แต่อยู่อยู่นี่มันไม่มีสนามเด็กเล่นไง
จ้า
เมื่อนั้นนัวพาไปเอ็ดเล่นเส้นทางไปบ้านหลวง
จ้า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 
เรียนบ่ บ้านบอลน่ะ
เล่น เขาเล่นเขาเขาเล่นแต่ว่าแม่อีแม่บอกว่าลูกเจ้ายางเขาไปเล่นเลยแต่ว่า
กอกกอกคุณมันไปกอกกัน
อยู่ห่างๆมีอันพ่อกับลูกสองขวบยังกำลังสอนกันเล่นอยู่ว่าแบบว่า
แต่อดีตบ่มียาน
เล่นเอออันนี้บ่ได้สวดเลยว่าซั่น
หนูไปเล่นบ้านบอลไหม
สวด
ไปเล่นบ้านบอลไหม
สวดเลยติลูก ฮะ
วันนั้นหนูไปทำเล็บนะก็เลยไปถิ่มไว้
โอ้
หนูไปบ้านบอลไหมไปเล่น
สบายเลยแม่นบ่คันต้องไปสถานที่ที่มีสนามเด็กเล่น
ใช่
สบายเลย
ได้ฮอดติป
ท่าเดียวกันเลย
อัน FC พ่อบอยนำพ่อบอยไปสามมือแล้วจันว่า
ท่าเดียวกันเลยแม่กับหลาน
บาทนี้เลยมาเห็นได้เงินซื้อนมผอมพันหนึ่งเด้
พุ่นน่ะ
ธรรมดาดิ
เป็นตาออกอยู่เดะเนาะ
หาเงินเอง
นี่
หาเงินเอง
ไปตลาดก็ไม่ได้จ่ายค่ากับข้าวแล้วนะ
เป็นตาออกอยู่เดะ พุ่นน่ะ
หาข้าวให้แม่กินด้วย
โอ๊ย อีหลีหนีบมือ
ตอนนี้เลี้ยงหมูได้นี่ออกมานี่เลี้ยงหมูได้
อีหลี
หัวหน้าครอบครัวสิ
มันหนักกอบครัวเลย
เลี้ยงอีหลีเดะเอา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 เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน
อย่าเล่นประตูมันสิหนีบมือ
เบิ่งสิคนไทยยามเลยเป็นหัว
เห็นหน้ากันตายเลย
ว้าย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 .